เจอแล้ว นี่คือปลาเรียวเซียวหรือปลาเรียวกิวนะครับ แต่ชื่อสามัญของมันคือปลากดทะเล ตัวนี้น้ำหนักประมาณ สิบกิโล เราจะไม่ค่อยเห็นได้เห็นปลาตัวนี้กันสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแต่ไข่ของเขา เราจะมาดูกันว่าจะให้ไข่ปลาเรียวเซียวกี่กิโลนะครับ หนึ่งตัว สิบกิโล ไม่มีไข่ครับ เดี๋ยวเราลองอีกตัวหนึ่งกันเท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 น <laughs> ตัวที่สองก็ไม่มีครับ หายไปละยี่สิบกิโล ตัวที่สามครับ เจอแล้ว ไข่ปลาเรียวเซียว เราเอาไปทำสุกเนี่ย มันก็จะมีความมันในตัวนะฮะ ไม่สุกมากเนี่ย มันก็จะมีความแบบเปาะแปะแตกในปาก ไข่ที่ได้ออกมาปลาไซส์ห้ากิโลเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ถ้าเอารังไข่ออกเนี่ย ไข่เพียวๆเนี่ย น่าจะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ส้มขายได้แค่หม้อเดียวนะครับ